เว็บไซต์จีนอ่ะจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเว็บไซต์นะก็คือ Taobao หนึ่งหกแปดแปด แล้วก็ Tmall เนี่ยสามเว็บไซต์เนี้ยต่างกันยังไงคะน้องกล้วย
จะเป็นสินค้าในนั้นนะคะจะแตกต่างกันนิดนึง อย่าง Taobao นะคะจะเป็นร้านค้าปลีกค่ะที่จะเข้ามาทำการขาย
อืม อืมอืม
ส่วน หนึ่งหกแปดแปด นะคะจะเป็นค้าส่งค่ะ
อืม
จะได้สินค้าที่ถูกแต่ว่าจะมีขั้นต่ำในการสั่งซื้อนิดนึงอาจจะต้องแบบออเดอร์เยอะๆเลย
อืม อืม
Tmall นะคะจะเป็นร้านค้าที่จะ Official ค่ะจะเป็นร้านค้ารายใหญ่มาใช่เป็นแบรนด์ต่างๆเนี่ยค่ะ
อ่า อ๋อแล้วเวลาเลือกสินค้าอย่างที่เราเคยบอกไปว่าเวลาเลือกอะสามารถเลือกได้จากสามหมวดหมู่คือหมวดหมู่เลือกจากรูปภาพอ่ะพิมพ์ค้นหาโดยใช้แบบ
ใช่
translate นิดนึงแปลจากไทยเป็นจีนนะคะหรือว่าอย่างที่สามการเลือกจากหมวดหมู่ซึ่งหมวดหมู่บนเว็บไซต์จีนอะเขาค่อนข้างที่จะละเอียด
ใช่ เขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ละเอียดมากอย่างเช่นถ้าเสื้อผ้าเขาก็จะแยกอีกว่าเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าเด็ก
ใช่ เชิ้ตกระโปรงอะไรเงี้ยค่ะมีหมดละเอียดไปเลยแบบว่าเป็นเดรสหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มีลงไปอีกค่ะ
ใช่ ใช่ ถ้าสมมุติว่าไม่มีในใจแนะนำว่าให้เลือกจากหมวดหมู่แต่ถ้ามีในใจแล้ว
ใช่ คิดว่าใช้รูปค้นหาน่าจะดีกว่าค่ะถ้าอ่านจีนไม่ได้นะคะก็กด
ใช่
translate หรือว่าอาจจะดูจากรูปซึ่งรูปเนี่ยเขาจะอธิบายไว้แบบค่อนข้างที่จะดูง่ายนะคะคิดว่าดูง่ายมากเลย
ใช่ อืมใช่ มีราคาในใจอยากได้ราคาเท่านี้เลือกยังไง
มันจะมีตรงข้างๆค่ะให้เราใส่เป็นราคาที่เราต้องการหรือว่าจะเลือกราคาจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็คือแล้วแต่เราเลือกได้เลยค่ะ
อืม ถ้ามีงบในใจอย่างเช่นตัวอย่างเสื้อเนี่ยราคาในใจอ่ะมีอยู่แค่ห้าสิบหยวน เราสามารถกรอกเลขห้าสิบได้เลยอ่ะอันนี้อีกข้อหนึ่งสำหรับใครที่เข้าเว็บไซต์จีนครั้งแรกเห็นห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบบาทนะไม่ใช่ห้าสิบบาทนะทุกคนคือมันเป็นเรทห้าสิบหยวนหยวนก็คือเรทเงินของฝั่งทางจีน
กรอกได้เลย ไม่ใช่นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ